มิวกี้กินข้าวอิ่มแล้วเหรอหลานทำไมเขี่ยข้าวเล่นแบบนี้ล่ะใช่จ้ะยายหนูอิ่มแล้วทำไมช่วงนี้หลานถึงกินข้าวน้อยจังนี่ยายเพิ่งเห็นหลานกินไปสองสามคำเองก็ช่วงเนี้ยหนูไม่ค่อยหิวข้าวนี่จ้ะยายไม่หิวก็ต้องพยายามกินดูสิหุ่นยังกับไม้เสียบผีหัวโตตัวลีบยังกับเด็กเอธิโอเปียที่เขาขาดสารอาหารกันโหหนูก็ไม่ขนาดนั้นนะจ๊ะยายยายก็พูดเกินจริงไปยายพูดความจริงต่างหากนี่นะถ้าให้ชาวบ้านชาวช่องมาเห็นเขาก็ต้องคิดว่าหลานของยายเป็นโรคซางแน่เลยโรคซางมันคืออะไรจ๊ะยายทำไมหนูไม่คุ้นเลยโรคซางเป็นโรคที่คนสมัยก่อนเขาพูดกันก็เหมือนโรคขาดสารอาหารนี่แหละคนที่เป็นโรคซางก็จะกินอาหารได้น้อยเบื่ออาหารตัวเล็กน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ดูแล้วไม่มีชีวิตชีวาที่ยายพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนตัวหลานชัดๆสงสัยยายต้องหาวิธีให้หลานหายจากโรคซางซะแล้วแล้วยายจะทำยังไงจ๊ะไม่บอกหรอก ดีนะที่แถวบ้านเราเนี่ยมีตุ๊กแกเยอะแยะ ได้ยินเสียงร้องของตุ๊กแกแล้วเสียงอยู่ใกล้ๆนี่เองตุ๊กแกอยู่ไหนนะ นั่นไงเจอแล้ว อยู่นี่นี่เอง โบราณเขาว่าถ้ากินตุ๊กแกจะช่วยแก้โรคซางได้งั้นถ้าหลานเรากินตุ๊กแกต้องกินข้าวได้เยอะแน่เลยหลานของเราจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์งั้นฉันจะรีบเอาไอ้เจ้าตุ๊กแกเนี่ยไปถลกหนังก่อนวันนี้ฉันจะทำผัดกะเพราตุ๊กแกให้มิวกี้กินหลานยายอาหารมาแล้วจ้า โหกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยน่าทานมากๆว่าแต่วันนี้เรากินข้าวกับอะไรจ้ายายกินกับกะเพราตุ๊กเออ ยายว่าหลานลองชิมก่อนดีกว่าแล้วหลานก็ลองเดาดูว่ามันคือเนื้ออะไร จ้ายาย เป็นยังไงบ้างจ๊ะหลานอร่อยไหมรสชาติมันเหมือนเนื้อไก่เลยจ้ะแต่หนูว่ามันก็ไม่น่าใช่เนื้อไก่นะแล้วตกลงมันคือเนื้ออะไรเหรอจ๊ะหลานกินให้หมดก่อนยายค่อยเฉลยแล้วยายไม่กินข้าวกับหนูเหรอไม่จ้ะหลานยายไม่หิวอ่ะโอ้ยอิ่มจัง ว่าแต่ผัดกะเพราที่ยายทำให้หนูกินวันนี้มันคือเนื้ออะไรเหรอจ๊ะยายยังไม่เฉลยเลยมันก็คือเนื้อตุ๊กแกยังไงล่ะฮะ ยายยายพูดจริงเหรอพูดจริงสิแล้วยายเอาตุ๊กแกมาให้หนูกินทำไมอ่ะก็คนโบราณเขาเชื่อว่าตุ๊กแกเนี่ยมีสรรพคุณทางยาช่วยรักษาโรคซางเมื่อหลานกินตุ๊กแกเข้าไปหลานจะได้กินข้าวได้เยอะๆไงดูสิเนี่ยวันนี้หลานกินข้าวหมดเลยยายเลยคิดถูกจริงๆที่เอาตุ๊กแกมาให้หลานกินนี่หนูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมหนูกินตุ๊กแกเข้าไปจริงๆเหรอเนี่ย เออก็ใช่นะสิจ๊ะยายหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขออ้วกก่อนหนูขอเอาอีตุ๊กแกที่อยู่ในท้องหนูออกไป ไม่ทันแล้วหลานเอ้ย <laughs>